นับว่าเป็นผลงานแม่ให้กล่าวมโนราแม่ชื่นชอบประชาดานให้ลูกหลานสานต่อขอเชิญ เรื่องสุดท้ายที่แม่ได้ทำไว้ก็ชื่อว่าแม่มาลายชนะสูนมีมโนรามอบให้ลูกกับสิ้นบุญเป็นต้นทุนสานต่อตลอดกาล
กับเทวาครูบาอาจารย์ได้โปรดเมตตาสงสารประทานพรให้สุขี ขอบารมีหลวงปู่บรมครูช่วยลูกให้ดี คนที่มีให้สุขีดีมีแห่ง
ให้สุขี อยู่ดีมีแห่ง
ทางแสดงให้ทุกคนแห่งของไทยไม่มี บุญญาบารมีนาคานาคีพ่อปู่สิงห์กรปู่ศรีสุโธนภาอย่าประทุมมาลูกมาขอพร ให้เป็นตอนพ่อปู่สิงห์กรมหานิยมพ่อปู่สิงห์กรแผ่บารมี
เอาฮานี่ เอาฮานี่ว่าคนดีพาให้สดชื่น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 สิ่งใด สิ่งใดสุขราบรื่น สิ่งกระดังปาฏิหาริย์หัวใจ เป็นไฟ แนวใดให้มีสื่ออ้าวมีสื่อมีสื่อ เอ้ยทำสิ่งใดให้ได้อยู่พอ พอและให้ได้ดังมา
มา แม่ปฐมเป็นคนกล้านำพาให้บุญพานมีครูบาอาจารย์ผู้บุญท่านผู้ซอยคำปฐมในหนองเมือง จำปาสีต้นดอกคือเริ่มต่อดอกสีดีเรื่องลีลาวาดีมีชื่อเสียงดังก้อง
แม่ปทุมต่อมาต้องจากโลกไปเหลือแต่พอที่ซ้ำๆมีดาบต่อผู้สืบต่อเอาไว้ปฐมได้ เปลี่ยนแปลง หมดทางบ่ได้แรงยังมีแสงส่องสว่างผู้สิ่งก่อนพาสร้างนำทางที่ปองไป มีเรื่องใดกำหนดให้ลูกหลานนำของปู่อลังการท่านก็หูผู้สู้ไว้ ให้เจริญ ให้เจริญ
พ่อสวยเสียนพ่อสวยนะ
แม่ทั้งเจ็ดโปรดประทานพรวิเศษ ให้ภัยเพศพ้นไปไกลสถาน เกษมสุขทุกที่ภาราตรีกาให้สำราญร่ำรวยทรัพย์รับพรเธอ หมอลำหมายเลขหนึ่งเมืองขอนแก่น มอบให้แฟนมีความสุขและหรรษา วงประถมบันเทิงศิลป์สร้างสรรค์มา ด้วยนำพาเสียงเพลงบรรเลงแฟน เราไม่ขอเป็นหนึ่งในอีสานและเราไม่ขอชิงดีชิงเด่นกับใคร แต่ค่ำคืนนี้ประถมบันเทิงศิลป์ขอเป็นหนึ่งในใจแฟนๆทุกๆท่านที่มาชมการแสดง งานนมัสการปิดทององค์หลวงพ่อพระเหลาเทพนิมิตรประจำปี ขอบคุณไปที่คณะกรรมการฝ่ายจัดงาน ในความเมตตาให้กับประถมบันเทิงศิลป์ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในความเมตตาให้กับลูกหลาน เป็นส่วนหนึ่งของบุญใหญ่ค่ำคืนนี้ ขอบคุณทีมงานพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกชุด และก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แฟนๆพี่น้องครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลและให้แรงใจกับประถมบันเทิงศิลป์ค่ำคืนนี้ สำหรับคืนนี้ครับพี่น้องท่านเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลักต้อนรับพี่น้องสายบุญ จากหลายๆสถานที่ คืนสุดท้ายปลายบุญแล้วนะครับแฟนๆที่รักครับ บริษัทฮิวลี่ดีไลท์มีเดียสื่อโฆษณาครบวงจร เครื่องดื่มM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ตามาม่า มาม่าอร่อย ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยที่เกษตรกรไทยยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจ ผู้ให้การสนับสนุนหลัก ทักทาย FC แฟนคลับที่ชมไลฟ์สดในเพจหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับ และเพจต่างๆทางบ้านด้วย ทุกกำลังแรงใจและหน้าเวทีครับ FC แฟนคลับทุกๆท่านคือผู้ที่มีพระคุณยิ่งสำหรับเรา ขอให้มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์นะครับแฟนๆที่รักครับ